โดนนะนะ มา ก็มาดิครับ มาช้าแต่มานะ จะเอาไหม กินดิ ชึบ ก็มาดิครับ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ เกมนี้ผมก็จะมาเล่นเป็น Liliana นะ ดูดิ
は
skin ญี่ปุ่นนี่สวยดีเนาะแถมเสียงเพราะด้วย
あ、アイドルのプレッシャーってものを感じてみたい。
<laughs> เสียงเพราะมากเลย skin ญี่ปุ่นเนี่ย อันนี้ผมหยิบมาเล่นธรรมดานะ ไม่หยิบมาเล่นแรง เราต้องมีเล่นธรรมดาบ้าง เล่นแรงเยอะไปก็
私だけのコンサートを開けるようになりたいな。
ไม่ดีเท่าไหร่ โอเค เขาเสียคีป ซึ่งฝั่งเขาจะเป็น Liliana ฟาร์ม แต่ฝั่งผมจะเป็นอันเลนฟาร์ม มาดิ
みんなの期待には背けないわ。
มาดิ ปลาขู่เลยครับ
夢のない人生なんてまるで陸に上がった魚みたいなもんよ。
ฮัลโหลเอลสูไม่ ถูกละ ปลาไม่โดน อะไรครับเนี่ย
いつの日か私の未来のメロディーが
อือหือ
大ヒットするって信じて。
ยิงธรรมดาก็ได้มั้งเพื่อน
みんなの期待には背けないわ。
โอ้โหเกือบตาย มันมีป่าวะ
みんなの期待には背けないわ。
สวย ฟอร์เรน อือหือ ทำห้าวอะครับ เอ้า สตันแล้ว เอาดิ อือหือ
Has been defeated.
ออกได้ไหมเพื่อน
An enemy has been defeated.
สวยมาก แต่บนกูจะรอดไหมเนี่ย ไม่รอดวะ
An ally has been defeated.
<laughs> ฟอร์เรนบอกแขน เดี๋ยวเราขึ้นบนเลย
はあ、アイドルのプレッシャーってものを感じてみたい。
ได้ยินข่าวว่าใช้อันติไปแล้วโอ้โห
私の歌に惑わされたのかしら。
หลบทัน ใช้มานาเยอะมากเลยวะ เอาไม่ได้หรอกเพื่อน
夢のない人生はまるで花みたいなもんよ。
เอาได้ เอ้ย เอาได้นี่วะ
みんなの期待には背けないわ。
โดนนั่นน่ะ มา
Has defeated an enemy.
สวย มาดิ
An enemy has been defeated.
เฮ้ย แรงเกิน
Double kill.
มันฟาร์มด้วยไงประเด็นมันเลยแรง
私だけのコンサートを開けるようになりたいな。
อือหือ สวยอยู่นะ 4 นาที 6 คิวแล้ว ก็มาเลยครับ Liliana ฟาร์มแล้วไงอะครับ
ドミソミ。
รอดไหมเนี่ย อันเลนกู
声が出ないわ。
An enemy has been defeated.
สวย ก็มาดิครับ
Defeated an enemy.
มาช้าแต่มานะ <laughs> มาดิ จะเอาไหมล่ะ บินดิ ชึบ ก็มาดิครับ ยืนให้บินเลยครับนั้นๆ ก็โหดเกินนะครับ
Ultimate.
เอลสุเราก็เรื่องอยู่
An ally has been defeated.
オーケー。
ผมจะออกเป็นตัดเลือดเลยนะ เพราะว่าอันเลนฝั่งมันดูดเลือดแรงมาก
いつの日か、
ก็มาดิ
あたしショータイム。
สู้ไม่ไหววะ โอ้โห
えアクション。
มา เมื่อกี้ห้าวไปหน่อยเลยตาย เฮ้ย ฟอเรนเอางั้นเลยเหรอ
Shut down.
はあ、アイドルのプレッシャーってものを感じてみたい。
เอลสุตายวะ เดี๋ยวเคลียร์กลางก่อน
みんなの期待には背けないわ。
Liliana เป็น mage ที่ poke ได้แรงมากเลยนะ
みんなの期待には背けないわ。
An ally has been defeated.
ก็มาดิครับ
私の歌に惑わされたのかしら。
ก็มาดิครับโอ้ยเฮีย Liliana แรงจังวะ ได้ไหมนะ
An enemy has been defeated.
私だけのコンサートを開けるようになりたい
น่าจะไม่รอด
An ally has been defeated.
な。オーケー。
An enemy has been defeated.
みんなの期待には背けない
ก็มาดิครับ
Double kill.
わ。
เดี๋ยวกลับบ้านไปเอาเลือดก่อน
みんな、
เราต้อง save ตัวเองไว้ก่อนเพื่อความปลอดภัย
私のリズム。私の歌に惑わされたのかしら。アクション。
An enemy has been defeated.
ไปช่วยเพื่อนครับ
私の歌に惑わされ。
An ally has been defeated.
โอ้โห เฮ้ย
Enemy double.
เชี่ยอันติไม่ได้เลย อะไรครับเนี่ย ป้อมมา
An enemy has been defeated.
ตอนนี้เงินเราอยู่ที่2แล้ว
Attack Slayer.
แตกไหมเนี่ย เกือบแตกนิดเดียว
An ally has been defeated.
ทาจิไปงั้นเลยเหรอ
Keep an eye on Slayer.
เอาเรื่องเกินไปไหมเพื่อน
Your team has destroyed a tower.
2 1 0 มาดิครับ
Been defeated.
私の歌に惑わされたのかしら。
Liliana มันแรงว่ะ ตัง 7,000 บาท เอารวยมา แต่ว่าเราไม่ได้เอารวยมา ลืมหยิบรวยมา ประเด็น ถ้าลุมน่าจะได้อยู่
夢のない人生なんてまるで陸に上がった魚みたいなもんよ。
ได้ไหมนะ สวย
An enemy has been defeated.
Double kill.
ทีมสวยจัดเลยวะ
いつの日か私の未来のメロディーが世界で大ヒットするって信じてるの。
ดูดิ ตีป้อมโคตรแรง
Your team has destroyed a tower.
เป็นเมจที่ตีป้อมได้แรงมาก
Rally! Keep an eye on Slayer.
ドミソミ。声が出ないわ。
ไม่ถึง
An ally has been defeated.
オーケー。
Onslaught.
ก็มาดิครับ
Enemy double kill.
อุ้ยเฮียอันติออกไม่ได้วะ
Enemy triple kill.
สวย
Shut down.
เอลสูเราโหดวะ
どうしてアンコールがない
แต่เงินเราก็เยอะนะ เงินเราอยู่ที่2เลย อะไร
みんなの期待には背けないわ。
เอลสูเหรอ เอลสูอะไรล่ะ ฮายาเตะ ฮัลโหล
ああ、アイドルのプレッシャーってものを感じてみたい。
เบลอหมดแล้วฮัลโหล อีคืออีไต เมดเขา Liliana ฟาร์มโหดดีวะ
夢のない人生なんてまるで陸に上がった魚みたいなもんよ。みんな、私のリズムについてきて。
Your tower has been destroyed.
สวย
Defeated.
4 รุม 1ถือว่าไม่โกงครับ <laughs> อ้าวเฮ้ย
Shut down.
กูก็ แตก
Defeated an enemy. You have been defeated.
เพื่อนซ้อนทันไหมเนี่ย ไม่ทัน ไม่ซ้อนด้วยประเด็น
An ally has been defeated.
どうしてアンコールがないの？
เมื่อกี้ฆ่าได้ว่ะ แต่โดน Liliana โบกใส่ตายเลย
私の歌に惑わされたのかしら？
อ้ายปลาไม่โดน อ้าวชิบหาย <laughs> อะไรครับเนี่ย ติดคืออีก แบตกูจะหมด ฮัลโหล เฮ้ย
いつの日か私の未来のメロディーが世界で大ヒットするって信じてるの。
An ally has been defeated.
私の歌に惑わされたのかしら。
An enemy has been defeated.
เอ้ย โอ้โห ไม่ได้
Double kill.
แต่ฟอร์เรนสวยอยู่ เมื่อกี้กระตุกด้วยแหละประเด็น
You have been defeated.
ถ้าไม่กระตุกน่าจะไม่ตาย กระตุกเฉยเลย
みんなの期待には背けないわ。
สวย ก็มาดิครับ เจ็บนะ ตายนะ เกือบเมื่อกี้เนี่ย ซาต้ามึงเกือบล้ม เกือบคุยกับร่างมะม่วงไหมล่ะ เจอโป๊กไปแล้วก็เอลสุยิง เราดาร์ก3ตัวเลยวะ แต่ไม่ได้มังกรสักตัว
オーケー。
เจ็บนะ ถ้ายาเตะน่าจะคอมโบเดียวหาย
私がショータイム。
An enemy has been defeated. You have defeated an enemy.
เอ้ยเข้าไปทำไม
An ally has been defeated.
ชึบ
Your team has destroyed a tower. You have defeated an enemy.
มันไม่แตกวะ สวยจบ มันไม่แตกแต่มันจบ <laughs> โอเค ไอ้ Liliana เป็น mage ที่ poke ได้แรงมากเลยนะ ผมเอาไปลง rank 2-3 ตาก็ชนะอยู่นะ โอเค ก็ประมาณนี้แหละครับสำหรับการเล่น Liliana เนาะ ถ้าว่าใครชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe นะครับ ที่สำคัญเลย อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนกันด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเราเนาะ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ